สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะพาทุกคนไปตื่นตาตื่นใจกับปรากฏการณ์สุดปังของน้องลิซ่า ในคอนเสิร์ต Deadline World Tour ที่ปารีส เมืองแห่งแฟชั่นและความรัก บอกเลยว่าน้องลิซ่าของเราไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ เธอมาพร้อมพลังระเบิดเวที และความสวยเท่ที่ทำเอาแฟน ๆ กรี๊ดลั่นฮอลล์พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปลุยกันเลย คอนเสิร์ต Blackpink Deadline World Tour ที่ปารีสครั้งนี้ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สุดๆ ค่ะ แอดดูแล้วถึงกับขนลุก
เพราะลิซ่ามาในลุคซูเปอร์ฮีโร่สาวสวยเท่เป๊ะปังเหมือนหลุดมาจากหนังมาเวล
อีกแล้ว ชุดใหม่ของลิซ่าในรอบนี้ที่ขึ้นโชว์เพลง Thunder และ Fuck Up the World คือที่สุดของความ cool ธีมซูเปอร์ฮีโร่นี่แหละ ที่เป็น signature ของลิซ่าในทัวร์ครั้งนี้ ทุกโชว์แฟนๆ ลุ้นกันตัวโก่งเลยว่า ชุดต่อไปจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบไหนนะ แอดว่ามันเหมือนได้ดูแฟชั่นโชว์ผสมคอนเสิร์ตเลยค่ะ สนุกมาก เอาจริง ๆ นะคะ แอดดูคลิปจากคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกเหมือนลิซ่าอยู่บ้านตัวเองเลย แฟนๆ กว่า 60,000 คนในฮอลล์ตะโกนเรียกชื่อลิซ่า ลิซ่าดังสนั่น จนเพื่อนๆ สมาชิก Blackpink อย่างเจนนี่ โรเซ่ และจีซู ถึงกับยิ้มไม่หุบเลยค่ะ แอดเห็นแล้วแบบ อือหือ นี่มันถิ่นมาดามลิซ่าชัดๆ ยิ่งรู้ว่าเมื่อคอนเสิร์ตที่ปารีสปี 2022 แฟนๆ ก็ตะโกนเรียกชื่อลิซ่าแบบนี้เหมือนกัน บอกเลยว่าเธอคือลูกรักของชาวฝรั่งเศสตัวจริง แถมลิซ่ายังเป็น brand ambassador ของหลุยส์วิตตองอีกนะคะ และแฟนหนุ่มของเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นทายาทของ LVMH อาณาจักรแบรนด์เนมระดับโลก นี่มันปารีสแทบจะเป็นบ้านหลังที่สองของลิซ่าแล้วล่ะค่ะ แอดว่าไม่แปลกใจเลยที่แฟนๆ จะรักและต้อนรับเธอขนาดนี้ แอดไปส่อง repost จากชาวเน็ตจีนมาแล้ว บอกเลยว่าเขายกให้ลิซ่าเป็น MVP ของคอนเสิร์ตครั้งนี้ แฟนจีนเขียนเอาไว้ว่า เวทีเกิดขึ้นเพราะเธอ เมืองสว่างไสวเพราะเธอ ไม่ว่าลิซ่าจะไปที่ไหน สถานที่นั้นจะสว่างไสวเพราะเธอ โอ้โห อ่านแล้วแอดถึงกับน้ำตาจะไหล มันคือคำชื่นชมที่สวยงามมากๆ และแอดเห็นด้วยสุดใจเลยค่ะ เพราะลิซ่าคือคนที่ทำให้ทุกคนในฮอลล์รู้สึกมีพลังและมีความสุขจริง ๆ รู้ไหมคะทุกคน ลิซ่าไม่ใช่แค่สตาร์บนเวทีเท่านั้น แต่ยังเป็นศิลปินหญิงเคป๊อปที่ถูกค้นหามากที่สุดในโลกในปีนี้ และที่ยิ่งกว่านั้นคือ เธอครองตำแหน่งนี้มา 7 ปีติดต่อกันแล้วนะคะ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ลิซ่าก็เป็นสมาชิก Blackpink ที่ถูกค้นหามากที่สุดทั่วโลกอีกครั้ง แอดว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความดัง แต่เป็นเพราะลิซ่ามีเสน่ห์ที่ดึงดูดทุกคนได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การร้อง หรือแม้แต่รอยยิ้มของเธอเอง แอดดูโชว์ของลิซ่าแล้ว รู้สึกว่าเธอคือคนที่เกิดมาเพื่อเวทีจริง ๆ ค่ะ พลังงานของลิซ่ามันล้นเหลือมากๆ เหมือนเธอใส่ใจทุกโมเมนต์ที่อยู่บนเวที เพื่อให้แฟน ๆ ได้รับความสุขกลับไปเต็ม ๆ
แอดชอบที่ลิซ่ามักจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในทุกการแสดง
ไม่ว่าจะเป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่ที่เท่สุดๆ หรือการเต้นที่เป๊ะทุกจังหวะ มันทำให้แอดรู้สึกว่าเธอไม่ใช่แค่ไอดอล
แต่เป็นศิลปินที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกจริง ๆ
คอนเสิร์ต Blackpink Deadline World Tour ที่ปารีสครั้งนี้ ลิซ่าคือตัวแม่ตัวมัมที่ทำให้ทุกคนต้องจดจำค่ะ แอดว่าถ้าใครได้ไปดูคอนเสิร์ตนี้คงฟินสุดๆ เพราะลิซ่าทุ่มสุดตัวจริงๆ ทุกคนคิดเหมือนแอดไหมคะ มาคอมเมนต์บอกแอดหน่อยว่าชุดซูเปอร์ฮีโร่รอบนี้ของลิซ่าปังแค่ไหน และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเล่าให้ฟังด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย